สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวันนี้เลยเนี่ยผมจะมาทำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับของชาวไซย่าเลยว่าชาวไซย่าเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วไอ้ดาวเบจิต้าที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้เลยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวไซย่าเนี่ยก็คืออยู่ที่ดาวสลาดานะครับแล้วมันก็มีเหตุผลบางอย่างนะครับที่ทำให้ชาวไซย่าเนี่ยจะต้องย้ายถิ่นฐานกำเนิดนะครับแล้วก็มาสร้างตนเองใหม่เนี่ยก็คือเป็นดาวใหม่อย่างดาวเบจิต้าที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับจะเรียกว่าปัจจุบันก็ไม่ได้แล้วนะเพราะดาวนี้เนี่ยก็ได้หายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่เก่าไปแล้วแหละ เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบถ้าเราได้ดูตัวอย่างของ Dragon Ball The Movie ล่าสุดเลยเนี่ยมันจะมีบางอย่างนะครับที่ค่อนข้างขัดแย้งกับข้อมูลเก่า ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของส่วนอนาคตใช่ไหมครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยพอไปดูใน The Movie แล้วเนี่ยอาจารย์แกอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องอันเก่านี้ด้วย ซึ่งผมบอกก่อนนะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลทั้งส่วนของมังงะดราก้อนบอลเป็นข้อมูลส่วนของใน The Movie เอาเป็นว่าเป็นข้อมูลที่เราเอามาดูแบบเล่นๆแล้วกันนะครับก็ไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือตอนที่ The Movie ออกแล้วเนี่ยผมจะทำเป็นประวัติเต็มๆเวอร์ชันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยก็คือดูไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะครับว่าประวัติชาวไซย่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับดาวเบจิต้านะครับที่เราเห็นกันอยู่เลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นดาวเริ่มแรกนะครับของชาวไซย่าชาวไซย่านะครับได้ย้ายถิ่นฐานเนี่ยมาจากดาวซาลาดานะครับก็คือย้ายมาอยู่ที่ดาวเบจิต้านะครับซึ่งดาวนี้ก็เป็นดาวสุดท้ายนะครับของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าเนี่ยที่แก๊งป่าเถื่อนอย่างชาวไซย่านะครับได้อยู่กันแบบเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ใหญ่ ๆ เลย ก่อนที่มันจะเดสมอลเล่กันหมดนะครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นชาวไซย่าพันธุ์แท้ๆถ้าย้อนไปยาวนานเลยนะครับก่อนหน้านี้เลยเนี่ยอย่างที่เราทราบแหละว่าชาวไซย่าเนี่ยก็คือมีดาวสลาดาเนี่ยเป็นดาวบ้านเกิดของตัวเอง และอยู่ตรงนี้มายาวนานมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการคาดเดาแหละครับว่าอาจจะอยู่เนี่ยตั้งแต่ต้นกำเนิดเผ่าพันธุ์นี้เลยก็ได้สำหรับดาวสลาดาเลยเนี่ยก็เป็นดาวนะครับที่ชาวไซย่าอยู่แต่ด้วยมีเหตุการณ์รบกันภายในบ้าง เหตุพืชพันธุ์หรือว่าเหตุอะไรต่างๆ มากมายนะครับแต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับสำหรับคนในเผ่าพันธุ์นี้เลยเนี่ยและไอ้ด้วยความทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอย่างที่เราทราบแหละว่าชาวไซย่าเนี่ยเมื่อเห็นดวงจันทร์แล้วเนี่ยก็จะสามารถกลายเป็นลิงยักษ์ได้ใช่ไหมครับคิดดูแล้วกันว่าเป็นลิงยักษ์กันทั้งดาวเลยและสู้รบกันเนี่ยดาวดวงนั้นเนี่ยจะมีความเสียหายมากแค่ไหน จนทำให้ดาวสลาดานะครับก็คือเสียหายมากๆ จนผู้อยู่อาศัยเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีพืชพันธุ์ให้กิน อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเรือนเนี่ยได้พังหมดแล้ว ชาวไซย่าจึงตัดสินใจนะครับก็คือจะย้ายเนี่ยไปหาดาวดวงอื่นอยู่ ก็เรียกได้ว่าตัดสินปัญหาด้วยกำลังที่แท้ทรูจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็คงจะฟื้นฟูดาวตนเอง หรือว่าอาจจะมีการออกม 47 หรือ 48 อะไรก็ได้เนี่ยในดาวของตนเองใช่ไหมครับเพื่อให้มันเกิดความสงบนะครับไอ้นี่แก้ปัญหาง่ายๆเลยก็ย้ายบ้านสิก็ย้ายไปอยู่ดาวอื่นนะครับก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนแทนนะครับโดยการย้ายเนี่ยไปที่ดาวแพลนนะครับในปี 550 อันนี้ก็คือปีในเรื่องดราก้อนบอลนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยไอ้ดาวแพลนเลยเนี่ยก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นดาวเบจิต้าก็คงไม่ต้องบอกเลยครับว่าใครนะครับเป็นคนตั้งชื่อดาวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสร้างเพื่อเป็นเกียรติยศให้แก่ตนเองเลย ซึ่งแน่นอนแหละว่าการย้ายไปอยู่ดาวแพลนเลยเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นดาวที่รกร้างนะครับไม่มีใครอยู่เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยดาวแพลนนะครับมันมีผู้อยู่อาศัยอยู่นะครับโดยต้นกำเนิดของดาวแพลนเลยเนี่ยมันจะมีผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็คือเป็นชาวแพลนนั่นแหละครับสำหรับชาวแพลนเลยเนี่ยก็คือถ้าใครจำกันได้นะครับถ้าได้ดูเป็นตอนพิเศษนะ Episode of Bardock เลยเนี่ยเราจะเห็นชาวเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยแหละครับซึ่งภายหลังเนี่ยเวลาผ่านไปโคตรจะนานเลยเนี่ยชาวแพลนเนี่ยก็ได้หายสาบสูญหรือว่าหมดสิ้นเผ่าพันธุ์นี้ไปนะครับโดยมีชาวเซอร์ฟูเนี่ยมาอยู่แทนนะครับซึ่งด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยก็น่าจะเดากันออกนะครับก็คงชาวเซอร์ฟูก็คงจะยึดมานั่นแหละครับด้วยเหตุผลนี้เองนะครับจึงทำให้ชาวเซอร์ฟูเนี่ยจึงเป็นคนอาศัยอยู่ที่ดาวแพลนนะครับในตอนนั้น โดยตอนแรกนะครับชาวไซย่าเนี่ยก็มาอย่างฉันมิตรเลยนะครับต่อมาเนี่ยก็คือเป็นมิจฉาชีพแทนนะครับเพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยก็คืออาศัยอยู่กับชาวเซอร์ฟูเนี่ยโดยการแบ่งเขตกันนะครับแล้วก็อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยคิคุอาโนเนะนะครับแต่พอเวลาผ่านไปเลยเนี่ยตั้งแต่ปี 550 จนปี 720 นะครับโดยมีผู้นำเนี่ยอย่างราชาเบจิต้านะครับเป็นตัวตั้งตัวตีเลยเนี่ยเพื่อที่จะยึดดาวดวงนี้นะครับโดยมีการเกิดการต่อสู้กันระหว่าง 2 เผ่าพันธุ์นะครับฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยเป็นชาวไซย่านะครับที่มีทั้งอำนาจมีพลังในการต่อสู้ที่แสนจะโหดร้ายนะครับส่วนฝั่งเซอร์ฟูเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเก่งในเรื่องการต่อสู้นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็โคตรจะสุดยอดเลยนะครับจึงให้ 2 เผ่าพันธุ์นี้เลยเนี่ยต่อสู้กันนะครับด้วยความสูสีคู่คี่ดูดีกันนะครับจนทำให้นะครับศึกเนี่ยเกิดเป็นเวลานานถึง 10 ปีนะครับมันคล้ายกับบางประเทศเหลือเกิน ด้วยความที่ว่าศึกเนี่ยมีเวลานาน 10 ปีใช่ไหมครับก็ดูเหมือนว่าชาวไซย่าเนี่ยก็จะเริ่มถอดใจแล้ว แต่ว่าสวรรค์เนี่ยครับมันเข้าข้างกับชาวไซย่าเหลือเกิน พอมาถึงปี 730 นะครับดวงจันทร์เนี่ยของดาวแพลนนะครับก็เต็มดวงนะครับครั้งแรกในรอบ 8 ปี ต้องบอกก่อนนะครับว่าดวงจันทร์ของดาวนี้เลยเนี่ยมันจะเต็มดวงทุก ๆ 8 ปีนะครับจึงทำให้นะครับชาวไซย่าเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะถอดใจแล้วในการต่อสู้นะครับก็ได้กลายเป็นลิงยักษ์กันทั้งเผ่าพันธุ์เลยนะครับจึงทำให้สามารถล้มชาวเซอร์ฟูได้แบบสบายๆเลย จึงทำให้หลังจากนั้นนะครับชาวไซย่าเลยเนี่ยก็เป็นเจ้าของของดาวดวงนี้ แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อนะครับจากดาวแพลนเนี่ยเป็นดาวเบจิต้านะครับเพราะว่าราชาเบจิต้าเนี่ยเป็นคนครองดาวดวงนี้ ดูเหมือนนะครับชีวิตของชาวไซย่าจะมีความสุขแล้วใช่ไหมครับสามารถกำจัดศัตรูเนี่ยที่เป็นศัตรูตัวเองมาได้เป็น 10 ปีนะครับและคงจะอาศัยอยู่ดาวดวงนี้เนี่ยได้แบบสบายใจ แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ 1 ปีนะครับฟรีเซอร์แย้สีชมพูที่เราเห็นในตัวอย่างนะครับก็ได้มาค้นพบหรือว่าพบเจอนะครับสำหรับดาวเบจิต้าเลย โดยตอนนั้นนะฟรีเซอร์นะครับก็หลอกใช้กึ่งกับแนวบังคับเลยครับว่าชาวไซย่าเนี่ยก็คือไปล้างดาวนู้นดาวนี้มาแล้วก็มาขายให้กับตนเอง ชาวไซย่าในตอนนั้นก็ได้แต่ทำใจนะครับเพราะว่ามันก็ไม่สามารถสู้พวกฟรีเซอร์หรือกองทัพฟรีเซอร์ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็อยู่ใต้อานัตของฟรีเซอร์แต่ก็ยังดีหน่อยที่ได้ปกครองตนเองนะครับด้วยความที่ว่าชาวไซย่าเนี่ยก็คือไปล้างดาวนู้นทีดาวนี้ทีบวกได้กับเทคโนโลยีนะครับของฟรีเซอร์บ้าง หรือของเขาเซอร์ฟูก่อนหน้าเนี่ยจึงทำให้ชาวไซย่านะครับเริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆฟรีเซอร์นะครับก็กังวลด้วยเรื่องนี้ด้วยนะครับบวกกับว่าท่านบิลเนี่ยก็ได้มีการสั่งการมาแล้วครับว่าให้ล้างเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าด้วยฟรีเซอร์จึงเห็นโอกาสนี้เลยครับเขาจึงคิดที่จะล้างเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าทิ้งทั้งหมดนะครับโดยทำการออกอุบายเลยครับก็คือให้ชาวไซย่าเนี่ยมารวมตัวที่ดาวของตัวเองให้หมดเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับฟรีเซอร์นะครับก็ทำการ delete นะครับหรือว่าลบดาวเบจิต้าทิ้งลงไปตรงนั้นนะครับก็เป็นจุดจบนะครับของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่านะครับแบบไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่ามันก็ยังเหลือทั้งเบจิต้าโบลี่โกคูนะครับที่ยังเหลืออยู่พวกเรานะครับก็ต้องไปรอตัดสินแล้วครับว่า3คนนี้เนี่ยจะมีชะตากรรมยังไงบ้างนะครับใน The Movie ที่จะถึงนี้ผมขอย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เลยเนี่ยเป็นข้อมูลนะครับทั้งเป็นส่วนของใน The Movie บ้างตอนพิเศษบ้างมังงะบ้างอนิเมะบ้างหรือจะเป็นส่วนของเกมบ้างนะครับโดยเป็นข้อมูลเนี่ยที่ทำมาเอาเป็นว่าดูเล่นๆก่อนละกันเพราะว่าใน The Movie ที่จะถึงนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปแหละว่ามันก็คงจะมีข้อมูลที่ชัดเจนที่มันดีกว่านี้ก็คือแบบว่าอาจจะครบครันและจะทีมาได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งตรงนั้นเลยเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถทำตอนนี้ได้ใช่ไหมก็เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับถ้าในส่วนของ The Movie ออกแล้วก็มีการเล่าเรื่องตรงนี้ที่มากพอนะครับแน่นอนแหละว่าผมจะมาทำรีเมคให้ทุกคนดูกันใหม่นะครับอันนี้เนี่ยดูสนุกสนุกไปนะอย่ามาซีเรียสแล้วกันนะครับโอเคแล้วกันนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องผมนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจเรามาที่ส่วนต่อไปนะครับผมจะทำนะครับก็คือคลิปถามตอบ10คำถามนะครับจะทำเฉพาะคลิปที่เป็นประวัติของตัวละครหรือประวัติอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับโอเควันนี้นะครับเป็น10คำถามที่ผมคัดมาจาก Facebook ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าคลิปหน้าๆเลยเนี่ยก็จะคละนะครับของทั้ง Facebook 5คำถามของ YouTube 5คำถามนะครับก็สามารถทิ้งคำถามได้ไว้เลยนะครับโอเคเรามาดูที่คำถามแรกกันก่อนเลย มาที่คำถามแรกนะครับของคุณนราธรนะครับแล้วโกจิต้าจะมีโอกาสโผล่ออกมาใน The Movie นี้ไหมแล้วความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์โดยส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสออกสูงมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะ spoil เรื่องต่างๆมาให้เราดูก่อนใช่ไหมครับหนนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้ง spoil ทั้งเรื่องของเล่นทั้งเรื่องการโปรโมทอะไรต่างๆเลยเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่ามันก็เกิน 50% นะที่โกจิต้าจะกลับมานะครับมาดูที่คำถามต่อไปเลยดีกว่าของคุณนะครับ1ณัฐพลนะครับและแม่ของโบลี่คือใครครับไม่ทราบครับตรงนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้บอกไว้ในเรื่องนะครับแล้วก็คิดว่าเขาคงไม่บอกด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับมาที่คนต่อไปนะครับของคุณพัฒธิพันธ์นะครับ เมื่อไหร่ป่าเบจะเป็นพระเอกเรียกตัวเอมาตอบสิพี่ขอให้ติดขอให้ติดโอเคครับสำหรับเบจิต้านะครับถามว่าอนาคตจะเป็นพระเอกไหมมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่ก็คงจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเด่นนะครับก็คงคล้ายๆ feel ของนารูโตะกับซาสึเกะนั่นแหละครับซาสึเกะมันก็เด่นไปทางของมันอะไรอย่างเงี้ยเบจิต้าก็คล้ายๆประเด็นนั้นเลยครับมาที่คำถามต่อไปนะครับของคุณปรีลวิทย์นะครับยาโมชิเป็นใครครับยาโมชินะครับก็คือเป็นซุปเปอร์ไซย่า God คนแรกนะครับในเรื่องดราก้อนบอลเลยนะครับก็เป็นคนในอดีตนั่นแหละซึ่งปัจจุบันนะครับก็เดสมอลเล่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับในเรื่องดราก้อนบอล คำถามต่อไปนะครับของคุณมาสเตอร์นะครับเบจิต้าจะสามารถเป็นร่างอัตนิยมได้ไหมแบบสมบูรณ์ได้ไหมครับหลังจบ เดอะมูฟวี่ โบลี่และโบลี่จะพวกโกคูไหมครับก่อนอื่นเลยนะครับคำถามแรกเลยเบจิต้าจะสามารถเป็นอัตนิยมได้ไหมคิดว่าไม่สามารถเป็นได้แล้วนะครับเพราะว่าวิกก็พูดแหละครับว่ามันไม่ใช่แนวทางของเบจิต้าเบจิต้าควรจะไปแนวทางของตัวเองเนี่ยน่าจะเหมาะสมยิ่งกว่านะครับส่วนโบลี่จะเป็นพวกกับโกคูไหมโดยส่วนตัวไม่อยากให้เป็นนะครับแต่ก็เดาใจอาจารย์ทุยาม่าไม่ได้แหละครับว่าแกจะเอายังไงนะ มาที่คำถามต่อไปนะครับของคุณนันทวัฒน์นะครับถ้าบาดักถูกคืนชีพใน เดอะมูฟวี่ แล้วจะมีบทยังไงดีอะครับคิดว่าคืนชีพมามันไม่สามารถเติมบทให้บาดักได้นะครับเนื่องด้วยทั้งพลังต่างๆนิสัยอะไรต่างๆของบาดักเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่เข้าพวกกับพวกโกคูแล้วนะครับปล่อยให้ลงหลุมตายไปนั่นแหละดีที่สุดแล้ว มาที่คำถามต่อไปนะครับของคุณขามนะครับทำช่องใหม่ต่อไปนะครับพี่สู้ๆครับสำหรับผมรอดูผลงานทุกคลิปเลยชอบมากๆขอบคุณนะครับที่ตามดูผลงานกันนะครับก็หวังว่าจะกลับไป 50,000 ซับเหมือนเดิมนะครับภายในปีหน้าแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามมาที่คำถามต่อไปนะครับพี่คิดว่าโกคูจะได้ไปโลกจิเรนจักรวาลที่9หรือเปล่าครับเพราะว่าปีศาจที่จิเรนพูดยังเป็นปริศนาอยู่เลยคิดว่ามันเปิดประเด็นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ควรจะไปต่อในจุดนั้นนะครับแต่ว่าโทริยาม่าอย่างที่เราทราบแล้วครับว่ามักจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้เสมอนะครับทีนี้เราต้องไปดูแล้วครับว่ามันจะเป็นการเปิดประเด็นไปตรงจุดนั้นได้นะตอนไหน มาที่คำถามต่อไปนะครับของคุณขจรนะครับพ่อฟรีเซอร์เก่งระดับไหนครับก็เก่งระดับไหนใช่ไหมครับก็ไม่ถึงระดับซูเปอร์ไซย่านะครับแต่ว่ากันว่าเก่งกว่าฟรีเซอร์อีกนะตอนที่ว่าฟรีเซอร์นะครับก็คืออยู่ที่ดาวนาเมกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพลังของพ่อฟรีเซอร์แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะในมังงะเห็นบอกว่าพวกที่มีพลังแบบโบลี่ถ้าเกิดใช้ขึ้นมาแล้วพลังเรื่อยๆจนตายใช่ไหมครับและโบลี่จะรอดไหมก็ตามทฤษฎีมันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาก็คงไม่เอาโบลี่มาตายแบบโง่ๆแบบนี้หรอกครับเพราะว่ามันก็จะดูง่อยไปหน่อยนะถ้าตายด้วยแบบว่าเร่งพลังจนตัวเองตายนะครับแต่ก็อะไรก็เป็นไปได้เสมอนะก็ถือซะว่าทางทฤษฎีเป็นอย่างนั้นครับ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับทุกคำถามนะครับคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปประวัติตัวละครนะครับไม่ใช่หมายถึงคลิปวันพรุ่งนี้นะแต่ก็คือคลิปต่อไปก็จะทำนะครับให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะครับประวัติตัวละครมันจะทำนานนิดนึงเพราะว่าต้องรวบรวมข้อมูลต้องทำนู่นทำนี่นะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมนะครับก็จะเอาไปถามนะครับในคลิปต่อไปนะครับในการทำประวัติตัวละครนะใครไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับทั้ง YouTube และ Facebook เนี่ยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็1 ทุ่มนะครับจะมีการไลฟ์เกมก็ฝากไว้ด้วยอีกเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ